ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง พี่น้องจำได้บ่นี่พี่น้อง ดาราท่านหนึ่งนะครับผมเนาะ <laughs> เบิ่งดูพี่น้อง เฮ็ดหน้าอยู่อยู่ โอ้ยหนัวบ่มีผู้ใดหยอกพี่น้อง ไม่มีคนหยอกว่าซั่นเด้เพิ่นนอนเงียบนอนนิ่งเลย แล้วครับผมเนาะตอนนี้ก็ อยู่กับบ่าวโทนเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ
โอ
สวัสดีบ่าวอีสาน
้
บ้านหนองบัว แอดมินเพจปลอม ดูดอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวอย่าเป็นเน้นเข้ามาดูดอย่างเดียวหลายคนเป็นหนามาอยู่ช่วงนี้ <laughs> เนาะครับผมเนาะ ทางนั้นกะตุลาพี่น้อง
ทางนั้นเอาน้ำแข็งบดหรือก้อน
เจ๊เต๋านะครับผมเนาะ
เอาบดหรือก้อน ก้อนคือกันแม่นบ่ อันนี้ลง
เพิ่นมาส่งน้ำแข็ง บรรยากาศยาม เช้าๆแดดออกแจ่มๆเนาะครับผมมื้อนี้แดดแห้งแห้งคักเด้เนาะบ่าวโทน
แดดมื้อนี้แดดแต่เช้า
บรรยากาศเช้าๆพี่น้องนั่งเล่นกับ ลูกดิกอยู่ซุ่มนี่ล่ะ พระเอกกลับมาพี่น้อง
โอ้สวัสดีครับ
<laughs> ขอจะคลิปไว้เด้อมื้อนี้
มีเพจปลอมมาหาหอดเฮือนเลยครับมันบ่ต้องดูดง่ายนะ บ่ต้องดูดยาก
ขออนุญาตบ่ดูนะครับมื้อนี้ก็ว่าเดี๋ยว
แต่ว่าผิดสโลแกนนะ
ฉายาเพิ่นกับเพิ่นเป็นฉายาซื่อดอกครับเพิ่นก็ อย่าไป บางคนก็บ่เข้าใจนะว่าเพิ่นเป็นเพจปลอมเพจหยังนี่นะครับ เพิ่นก็ดูดแหน่นิดๆหน่อยๆเฮ็ด ตัดต่อของเพิ่นนะครับ บ่แม่นว่าดูดจน แบบ เดี๋ยวเฮาถ่ายจังซี่เอาจนเบิดคลิปจังซี่นะ
เออ
อันนั้นจะว่าดูดแท้นะ อันนี้มันก็
อันนี้นี่คือเพิ่นนำคลิปไปเพื่อที่สิไป
รีแอคชั่นใหม่
ไปบรรยายไปสนับสนุน
เพิ่นบรรยายก็เป็นฝีมือของเพิ่นนะครับเพิ่นก็เฮ็ด
เออ เพิ่นนำ
การตัดต่อของเพิ่น
ตัวอย่างบางตอนของคลิปไปนะแล้วก็ไปบรรยายเพิ่มเติมเพื่อที่สนับสนุนให้กำลังใจเป็นพลังบวกให้กับทีมงานรถตู้
เพิ่นก็มาซอยตลอดเพราะว่าสิเป็นมื้อเปิดวงมื้อปิดมีการมีงานอยู่บ้านเพิ่นก็มาตลอด
นี่เพิ่นนั่งรถประจำทางมาได้พี่น้องจากไอ้หนองบัวน่ะ
ขี่รถทัวร์มาแต่จังหวัดหนองบัวลำภูแม่นบ่
ออกจากบ้านตั้งแต่8
แม่นครับ
หนองบัวลำภู
โมงมาฮอดพี่ตี 2
เดินทาง14ชั่วโมง 15 ชั่วโมง
เดินทาง 14 ชั่วโมงครับเพิ่น
นี่ถ้าบ่ฮักกิ้งมาบ่ได้เลยพี่น้อง
ก็มีมาไล่ให้
เออ
ตลอดครับเพิ่นว่า
มาไล่ทุกเดือน
ครับ
บางเดือนได้2รอบพุ่น
นี่
บ่ธรรมดาเด้
แล้วก็บางเดือนอาจจะโอนในกลุ่มบ้านต่างๆ
อาจไม่โอนในกลุ่มบ้านอาจสิเป็นโอนในส่วนตัว
ก็ซอยสนับสนุนช่องบ่าวอีสานนำครับ
โอ้นะครับผมเนาะ
ไอ้ฝากติดตามนะครับ
ตอนนี้มัน เหลือช่อง
ขอบคุณพระเอกหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ทางนั้นก็แม่เต๋าเนาะครับผมเนาะแม่เต๋าอีหลาน้อยมื้อนี้เพิ่นมา เฮ็ดนี่แหละครับเนาะครับผมเนาะต้นเงิน กฐินเนาะครับผมเนาะ ต้นเงินกฐินเฮ็ดแต่มื้อคืนแล้วแม่นบ่เจ๊เต๋า เมื่อคืนนี่ก็บ่แม่นตี 4พุ่นบ่เนาะครับ
เจ๊ถังนี้ลงอีกสอบหนึ่งนะ
อันนี้ลงอันนี้ลงอีกเด้อ
ฮะเพิ่นอยากได้ก่อนพุ่นนะ
มันอยู่เดี๋ยว
ว่าแต่ไผ
ดุกดิกดุกดิก
เออเอาอีกสอบหนึง
เมื่อกี้ก็เป็นคำบอกจากพ่อเอกนะครับผมเนาะซึ่ง ฉายาเพจปลอมเนาะพี่น้องผู้ใดได้ติดตามก็เป็นทางพ่อเอกแล้วพี่น้องเพิ่นแซวเนาะครับผมเนาะเพราะว่า บ่าวอีสานก็เว้าหลายครั้งแล้วนะครับผมเพราะว่าไปหน้าตาเหมือน แอดมินเพจจริงเพิ่น พ่อเอกเพิ่นก็เลยเอิ้นว่า
เป็นตัวกอบ
แอดมินเพจปลอมเนาะครับผมเนาะ
เราเป็นตัวกอบกอบทุกอย่าง
เดี๋ยวด่ามาลงไปอีกเจ้า <laughs> นะครับผมเนาะ
มีดอกดราม่า FC เขา FC น้องหญิงเนี่ยเป็น FC ที่มีเหตุผลที่สุดแล้ว
แมนครับ
อันใดที่ ผู้ใดมาดีผู้ใดมาบ่ดี FC เพิ่นเบิ่งออกหมด แล้วเพิ่นก็สนับสนุนทุกคนที่มาคอย support น้องเนี่ย FC เพิ่นสิสนับสนุนทุกคนเลย ส่วนคนที่มาดราม่าน่ะเจ้าบ่ต้องไปคิดหยังหลาย มีแต่ FC เพจปลอมโอ้ย
<laughs>
FC ช่องปลอม
บางคนก็คือว่าแหละเนาะครับผมเนาะ เขามาคอมเมนต์เดิมๆ คอมเมนต์ซ้ำๆเนาะครับผมเนาะ ลางเทียผมก็ตอบไปขอบคุณที่ใส่ใจครับเนาะครับผมเนาะ <laughs> เพราะว่าเฮาฮู้เนาะพี่น้องว่าจุดยืนเฮาคืออีหยังเนาะแล้วก็ เหตุผลเราคืออะไรเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวอีสานก็ ผู้ใดติดตามช่องบ่าวอีสานก็คงจะฮู้ดีกันดีเนาะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมเนาะที่ให้กำลังใจบ่าวอีสานมา แล้วก็บางคนก็ ปกป้องเนาะครับผมเนาะบางคนต้องใช้คำว่าปกป้องบ่าวอีสานนี่ก็ต้อง ขอบใจอีหลีเนาะบ่าวทวนที่ FC อีหลาน้อยเนาะ ก็ต้องใช้คำว่า FC อีหลาน้อยแล้วเพราะว่าช่องนี้ก็เกิดขึ้นเพราะอีหลา
นี่ล่ะ
99.99% คือ FC อีหลาเข้ามาติดตามเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็น้อมรับฟังทุกความคิดเห็นแหละพี่น้องอันใดดีบ่ดีตีมาเพื่อ ติเพื่อก่อเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็พร้อมที่จะแก้ไขเนาะครับผมเนาะแต่ว่าอันใดเฮาป่วนอันใดมาป่วนได้ก็เบิ่งออกเนาะพี่น้องบ่าวอีสานก็บ่ค่อยยุ่ง นำ ดุกดิกดุกดิกเนาะครับผมเนาะดุกดิกก็
เดี๋ยวเส้นแช่เนี่ย
เอาอันนั้นแซ่บอะไรวะ อันนั้นแซ่บอะไรวะ
ไม่
มื้อนี้ก็ มาร่วมบุญกันได้เด้อพี่น้องบุญกฐินเนาะครับผมเนาะ ผู้ใดมาตอนนี้อาจจะได้ของที่ระลึก แม่นบ่ยอทน
ได้มะขามคั่ว
<laughs> ของที่ระลึกเนาะครับผมนั่นก็คือ
ข้าวคั่วไปทานแล้วครับ
เมื่อวานนี้พ่อเอกก็ลงคลิปไปแล้วเนาะครับผมเนาะหลายคนช้าหมดเนาะครับผมเนาะต้องบอกว่า มาร่วมบุญกันพี่น้องมาร่วมบุญกันเนาะครับผมเนาะอยู่บ้านอีหลาน้อยเลยพี่น้องตั้งกองกฐินเนาะ ตอนนี้ก็ ซอยกันเฮ็ดเนาะครับผมเมื่อคืนนี่ก็ตี 4บ่ทวนไปลักอันนอนก่อนพี่น้องเอ้ยกวน
อย่าใส่ร้ายข่อย
<laughs> เมื่อคืนก็อยู่กันฮอดตี 4แล้วครับผมเนาะ
เจ้าคือกล้าใส่ร้ายข่อย
<laughs> แล้วก็เช้ามานี่ก็มาทำต่อเนาะพี่น้อง ส่วนยอดเท่าใดนี่ก็พุ้นล่ะพี่น้องมื้อเพิ่นทอดพุ้นล่ะเพิ่นจะแจ้งยอดบ่อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับพี่น้องน่าจะมีการแจ้งยอดบ่บ่ทน
แจ้ง
น่าจะมีการแจ้งยอดเนาะ
ก็คือจะแจ้งยอดแรกคือยอด ของต้นครอบครัวน้องหญิงเนี่ยคือยอดหนึ่ง และยอดรวมทั้งหมดของวัดอีกยอดหนึ่ง
อ๋อคือว่า กองของอีหลาน้อยนี่ยอดรวมได้เท่าใดเนาะครับผมเนาะ
แม่น ยอดกองกฐินกองนี้ได้เท่าใด และยอดรวมของทางวัดและก็ของพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้าน รวมกันเข้ามาแล้วรวมๆแล้วในวัดสิได้เท่าใด
มื้อวานก็ได้ยินคร่าวๆว่าจาก
ได้สองยอด ทักมายังมีเวลาอยู่
อ๋อนี่เนาะครับผมเนาะทักมาพี่น้อง
ยังมีเวลาอยู่
ชายอิสระอันนี้คือผู้จดรายชื่อเนาะครับผมเนาะ
เมื่อวานจนบ่ได้กินข้าวเที่ยง
เมื่อวานจนบ่ได้กินข้าวเที่ยงเพราะว่าพี่น้องส่งไปทางพ่อเอกแม่หน่อยก็พ่อเอกแม่หน่อยก็ส่งต่อมาให้บ่าวโทนเพื่อจดรายชื่อ
แม่น ก็คือใครติดต่อบ่าวโทนได้ติดต่อบ่าวโทนมาแล้วก็ พยายามอย่าส่งไปสองทางสามทางบางทีมัน
ขอให้ส่งครั้งเดียว
จำบ่ได้ แม่นมันจำบ่ได้คือ มันจะไปลงชื่อซ้ำ
แม่นครับ
บางคนส่งไปห้าหก
<laughs>
บ่าวโทน
หาหกคน
แม่นส่งให้หาของคนเขาก็ส่งมาหาบ่าวโทนคนเดียวบ่าวโทนก็มานั่งเลยกดเอ้าชื่อนี่คุ้นๆ
แม่นครับ
ก็ต้องไปไล่เบิ่งสลิปอันเดียวกันบ่อ๋อใช่อันเดียวกันสรุปคือส่งไปให้หลายคนแบบนี้นะเพิ่นก็ก๊อปแคปหน้าจอมาเพิ่นก็ส่งมาแคปหน้าจอมาเพิ่นก็ส่งมาส่งสรุปก็คือว่าทุกยอดจะผ่านบ่าวโทน เพราะฉะนั้นแหละถ้าติดต่อบ่าวโทนได้คือติดต่อบ่าวโทนโดยตรงเลยครับเพราะว่าผมสิ ลงบันทึกบัญชีบุญให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ
โอเคนะครับผมเนาะตามนั้นชัดเจนเนาะพี่น้อง
ตาม Facebook เลยครับแอดมาเลย
ชายอิสระเนาะพี่น้องรูป
ชายอิสระดุกดิกซิตี้โอ้ย
รูปโปรไฟล์
ดูมา
กับดุกดิกแล้วเนาะครับผมเนาะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกนอนพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส